กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรแล้วนะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวการเกษตรแบบรอบด้านเลยค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านเป็นแฟนรายการประจำนะคะ หวังว่าจะได้ข้อมูลดีๆ ไปปรับใช้ในการทำการเกษตร และในช่วงนี้นะคะ ทีมงานของเราแอบกระซิบมาว่าไม่ชมไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกัน ไปชมกันได้ค่ะ ในช่วงของจับกระแสเกษตรค่ะ
ที่นาก็มีเท่ากัน ทำนาก็ทำพร้อมกัน ไถหว่านปักดำก็เหมือนกัน พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวทำไมไม่เหมือนกัน ข้าวเยอะ ข้าวน้อย คุณภาพข้าวที่ได้ ก็ต่างกันลิบลับ แล้วมันต่างกันตรงไหน นั่นไง อ๋อ แค่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวมาปลูกแบบเดิม แค่นี้ก็จบแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีของกรมการข้าว ต้องผ่านกระบวนการผลิต และควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อให้เชื่อมั่นว่าได้ตามมาตรฐานของกรมการข้าว
อ๋อ อย่างนี้ต้องเปลี่ยน
ข้าวปลูกพันธุ์ดี เชื่อมั่นกรมการข้าว
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าอำเภอปากชมจังหวัดเลย มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและเทือกเขา ความสูงอยู่ระหว่าง 200 ถึง 705 เมตร จากระดับน้ำทะเล มีสภาพอากาศที่เอื้อต่อการปลูกพืช จึงเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายของพืชเศรษฐกิจ และวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่แปลงใหญ่กาแฟอำเภอปากชมจังหวัดเลย เป็นอีกแปลงใหญ่ที่สามารถปลูกกาแฟโรบัสต้าคุณภาพดี และเป็นที่ต้องการของตลาด รสชาติกาแฟของที่นี่มีความโดดเด่น ไม่แพ้กาแฟจากที่อื่นเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันแปลงใหญ่กาแฟอำเภอปากชม มีสมาชิกภายใต้กลุ่มแปลงใหญ่จำนวน 97 ราย พื้นที่ปลูกกาแฟรวม 997
ไร่
ครอบคลุมพื้นที่ 6 ตำบลของอำเภอปากชมจังหวัดเลยอีกด้วยค่ะ
การรวมกลุ่มของเราเริ่มจากการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนก่อนนะครับผม ในกลุ่มแปลงใหญ่ของเรามันจะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสู่2กลุ่ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโขงเข้มนครหงส์และก็กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนครหงส์นาคานะครับผม การเริ่มต้นก็คือเรามองจากปัญหาก็คือเดิมเกษตรกรของเราเนี่ยขายกาแฟเนี่ยให้กับพ่อค้าคนกลาง ซึ่งราคาเนี่ยโดนพ่อค้าคนกลางกดราคา คือเขาเป็นคนกำหนดเอง ซึ่งเกษตรกรเป็นผู้ที่เสียเปรียบคือทำมาทั้งปีแทนจะได้ราคาคุ้มกับค่าเหนื่อยก็ไม่ได้ครับผมก็เลยจัดการรวมกลุ่มกันเมื่อปี 62นะครับผม ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดทั้ง2กลุ่มรวมกันเนี่ย 97 รายครับผม เนื้อที่ปลูกทั้งหมดประมาณ 997 ไร่ครับผม ซึ่งพันธุ์ที่ปลูกของเราเป็นพันธุ์โรบัสต้าอย่างเดียวนะครับ แปลงใหญ่เราก็มี โรบัสต้าคือมี2สายพันธุ์คือ 84-4 แล้วก็ 84-5 ส่วนส่วนนี้เป็น 84-5 ครับผม
นอกจากเทคนิคดีๆ และองค์ความรู้ในการปลูกกาแฟโรบัสต้าให้ได้คุณภาพ ก็ยังได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดเลย สำนักงานเกษตรอำเภอปากชม โดยสร้างการรับรู้และแนวทางในการดำเนินการ ภายใต้โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ของกรมส่งเสริมการเกษตร โดยการอบรมเกษตรกรผู้นำ การเข้าร่วมโครงการเกษตรเชิงพื้นที่ การทำการเกษตรตามมาตรฐาน GAP และการเกษตรแบบอินทรีย์ให้กับกลุ่มเกษตรกรอีกด้วยค่ะ
ครับสำหรับกาแฟนะครับ เกษตรกรเนี่ยปลูกตอนนี้ปลูกเป็นอาชีพเสริมนะครับ เนื่องจากว่าเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาก็คือในเรื่องของราคาผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยตกต่ำทางเกษตรกรจึงได้คิดที่จะนำพืชอื่นๆนะครับ มาปลูกเสริมรายได้ นะครับ ซึ่งกาแฟก็เป็น พืชอีกชนิดหนึ่งที่ให้การตอบสนองในเรื่องของการปลูกอย่างดีในพื้นที่ของอำเภอปากชมเรานะครับ ผลผลิตที่ได้เนี่ยมีความสม่ำเสมอดีนะครับรวมกับเรามีตลาดที่ชัดเจนนะครับ ราคาขายผลผลิตก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับ เกษตรกรรับได้ทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริมจากอาชีพเกษตรกรเดิม นะครับทำให้เกิดความมั่นคงทางรายได้มากขึ้นนะครับ
ก็คือเราจะแบ่งเป็น2 part ก็คือ part ที่ว่ารับซื้อจากเกษตรกรคือซื้อเป็นเชอรี่ แล้วก็เรามากระบวนการแปรรูปเองหมายถึงว่าตากแห้งเองสีเอง อีกกระบวนการก็คือ ให้เกษตรกรเนี่ยตากแห้งครับผมตากแห้ง แล้วก็เราก็สีแล้วก็รวบรวมแล้วก็นำไปส่งโรงงานครับผม นอกจากขายเป็นกาแฟสารแล้วเราก็จะขายเป็นกาแฟคั่ว 30% ของผลผลิตทั้งหมดนะครับ เรามาแปรรูปเป็นกาแฟคั่วครับผมในภายใต้แบรนด์ภูทับช้างครับผม จุดเด่นจากคนที่ได้ชิมได้ลองหลายๆคนแล้วก็ สั่งซ้ำหลายๆรอบก็คือเขาบอกว่ากาแฟของเรามันมีความ หอม ความละมุนแล้วก็มีความชุ่มคอเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับผมรายได้กาแฟของเราเนี่ยจะเป็นเงินเขาเรียกเป็นเงินรายปีนะครับผมถ้าขายกาแฟสารเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยถ้าเรารับซื้อจากเกษตรกรที่เนี่ยก็คืออยู่ที่70 บาท เพื่อจะไปส่งโรงงาน แล้วแต่ว่าใครจะได้มากได้น้อยเช่นเหมือนสวนของผมเองเนี่ย ก็จะถ้าเป็นกาแฟสารก็อยู่ที่ปีแรกก็อยู่ที่ 50,000 ปีที่2ก็กระโดดขึ้นมาเป็นแสนกว่าครับผมแล้วก็ปีที่4ที่5คือมันจะกระโดดขึ้นไปทวีคูณครับผมเมื่อต้นกาแฟอายุมากขึ้นครับผมเป็นภาคภูมิใจมากครับผมเพราะว่าเราได้มาอยู่กับ พ่อแม่ของเราครับผมแล้วก็อีกอย่างก็คือเรามี รายได้ที่แน่นอนมั่นคงแต่ละปีครับผมก็คือความสุขตื่นเช้ามาเราก็ได้อยู่ครอบครัวนะครับผมแล้วก็ออกไปทำสวนก็คือจัดการสวนภายในสวนกาแฟของเราเนี่ย คือได้อยู่กับธรรมชาตินะครับแล้วก็มันมีความสุขจริงอะ
นี่แหละค่ะความสำเร็จที่เกิดจากการลงมือทำด้วยใจรักของเกษตรกรแปลงใหญ่กาแฟอำเภอปากชมจังหวัดเลย ที่รวมกลุ่มปลูกพืชชนิดใหม่ ในพื้นที่แทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวดำเนินวิถีชีวิตด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างรายได้จากสิ่งที่ตนเองมี ปลูกกาแฟพร้อมแปรรูปได้ ขายผลผลิตเองสู่ตลาดนำไปสู่การพออยู่พอกิน พึ่งพาตนเองได้จากการทำเกษตรกรรมค่ะ
เต็มอิ่มจุใจนะคะ ตลอดช่วงเวลาของรายการเลยค่ะเสาร์อาทิตย์ไม่เจอกันนะคะ ถ้าอยากจะติดตามเรื่องราวดีๆ แล้วก็พบกับคนไทยหัวใจเกษตรได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ 10:05 น.โดยประมาณค่ะทั้งช่อง 5 HD กดหมายเลข 5 วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุกพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ